ขอบคุณมากครับพี่นุช
ท่านต่อไปเชิญเลยครับ
จ้าเจริญธรรมทุกท่านค่ะ
ครับ
ชื่อชื่อ
ชื่อ
ชื่อทัศกนกบุญเสถียรค่ะ ป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนแน่น จุกจุกเสียดแน่นท้องค่ะแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกมันเหมือนกับมีลมแน่นอยู่แถวแถวลำคอนี่แหละค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุห้าสิบแปดจ้ะ
ชื่ออะไรนะครับอีกทีนะครับได้ยินไม่ชัดเมื่อกี้
ทัศกนกบุญเสถียร
ทัดทัดกนก
ทัดกนก
จ้ะ
ทัดกนกทัดกนกบุญเสถียรอายุห้าสิบแปดปี
เหรอครับ
จ้ะ
ครับ
ครับคุณอานะครับ คุณอาเสร็จแล้วเป็นมากี่ปีแล้วครับโรคกรดไหลย้อนเนี่ยครับ
จ้ะ มาก็หลักสิบปีแล้วจ้ะ
โอ้โหเป็นโรคยอดฮิตเลยนะเป็นโรคคนรวยนะป้าเนี่ยโชคดีนะครับ
<laughs>
เอ๊ะเป็นอะไรกับคุณเกษยา
เอาเป็นน้องจ้ะ
อ๋อเพราะนามสกุลเดียวกันในบุญเสถียรเลยนะอ๋อเป็นน้องสาวนะครับอายุก็ไล่เลี่ยกันนะห้าแปดกับหกสิบเอ็ดโอเค
จ้ะ
ครับแล้วก็มีพี่ท่านใดนะครับ ที่จะคลายทุกข์กายทุกข์ใจนะครับให้คุณอาทัดกนกนะครับ
ทัดกนก
อายุห้าสิบแปดปีเป็นโรคกรดไหลย้อนมาสิบปีรู้สึกแสบๆตามลำคอใช่ไหมครับรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกนะครับ
จ้ะ จ้ะ
มาครับอ่าพี่ป้อมนะครับเชิญนะครับพี่ป้อม
ผม ขออนุญาตเลยครับ ผมเคยจำคุณอาได้เขาอยู่เคียงข้างกับป้าป้าตลอดเวลาแล้วคอยพูดกันช่วยช่วยช่วยเสริมกันใช่ไหมครับ
<laughs>
น่าจะจำไม่ผิดถ้าจะอยู่ออกนอกจอแป๊บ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 เขาเป็นโรคเขาด้วยเหรอครับ
พี่ป้อมไปเจอที่ไหนครับ
เออท่านมาลงในสายด่วนนี่แหละครับ
ก็ซูมนี่แหละค่ะ
อ๋อในสายด่วน
เออตอนนั้นก็มีความกังวลแล้วท่านก็จะเป็นโค้ชคอยดูแลป้าอยู่
จ้ะ จ้ะ
ท่านจะเป็นน้องสาวที่คอยดูแลป้าอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นโรคด้วย
อ๋อครับ
แต่เห็นช่วยป้าจำโรคใหญ่เลยนะตอนป้า
จ้ะ
<laughs> ช่วยป้าจำทุกอย่างเลยบางทีป้าเป็นโรคเองจำไม่ได้คนข้างๆจำได้นะ
จ้ะ
จำถามแล้วตอนนี้อยู่อยู่ห้าวันแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วรู้รู้อย่างว่าอาการดีขึ้นไม่ดีขึ้นตอนนี้กรดไหลย้อนเบาขึ้นไหม
ก็ก็ แน่นอืดน้อยลงแล้วจ้ะ
อ่าเพราะอะไรล่ะ
ก็เรา
เพราะอะไร
ก็เราสบายใจขึ้นแล้วปรับสมดุลได้อย่างเงี้ยมั้ง
เออแล้วเรากินเป็นไงเรากินแล้วเป็นไงอะเรากินถูกหลักเหมือนกับที่เราก่อนที่เรากินตอนที่กรดไหลย้อนเยอะๆสิบกว่าปีอะอาหารแตกต่างกันไหมครับ
จ้ะ ก็มันแตกต่างกันจ้ะ
เป็นไงครับอาหารแตกต่างยังไง
ตอนนั้นนะนะ
รสชาติเป็นยังไงอาหารที่แตกต่างครับ
ตอนนั้นมันรสจัดมัน ไก่
เหรอแล้วตอนเนี้ย
สมัยก่อนมันมีหมูมีไก่กินแล้วค่ะ
อ๋อ เนี่ยแล้ว <laughs> รู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วใช่ไหม
<laughs>
ตอนนี้บางที
ว่ากรดไหลย้อนอ่ะ เนี่ยจริงๆแล้วนะพอเรารู้จักวิธีรักษาโรคนะเราจะไม่กังวลเราจะคุยแล้วหัวเราะได้เนาะ
จ้ะ
ถ้าเมื่อก่อนเราเป็นโรคไม่มีทางออกนะคุยคุยแล้วเครียดแล้วทุกข์เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เราดูความต่างตรงนี้ได้นะครับเออเอาแบบนี้นะ อ่าเห็นไหมครับว่ากรดไหลย้อนสิบกว่าปีเกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารของเรา
จ้ะ
เขาก็คิดว่ากินอย่างนั้นนะกินประเสริฐกินแพงๆกินหาได้ยากนั่นนะคือความเจริญ
จ้า
แต่จริงๆแล้วเรามาหันมากินอย่างเงี้ยกินข้าวกับเกลือเนี่ยมันคือความเจริญเจริญอะไรเจริญที่เป็นคนวรรณะเก้ากินน้อยใช้น้อยเลี้ยงง่ายบำรุงง่าย
อืม จ้ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ย่อยง่ายด้วย
จ้ะ
อะไรที่เป็นปัจจัย ที่ปัจจัยที่มันหาได้ง่ายแล้วไม่มีโทษอ่ะมันคือพืชผักเราไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราจะกินมากเท่ากับกินข้าวตรงนั้นนะเราก็เบาสบายอยู่ดี
จ้ะใช่
ถ้าเราทำใจในใจได้ว่าคือไม่มีความอยากในเนื้อสัตว์
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีความชอบในเนื้อสัตว์ที่มันอยากกินหุยเห็นไก่ปุ๊บต้องนึกถึงกะเพรานะเห็นกับปลาก็นึกถึงไอ้ปลานึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาวนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูตรวจสอบตรงนี้ไปนะครับถ้าเรามีธรรมะเนี่ยศีลคือการที่เรารู้ความจริงว่า
อืม จ้ะ
เนื้อสัตว์เนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์มันเป็นโทษหนึ่งอย่าง แล้วรู้ความจริงอีกในหนึ่งด้วยว่าเพราะความอยากของเราเนี่ยผมเคยพูดกับพี่น้องบางท่านนะครับว่า
จ้ะ
ถ้าเรามีข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งว่าถ้าไม่กินเนื้อสัตว์แล้วแข็งแรง จะมีเหตุผลต้องกินเนื้อสัตว์ไหม
ไม่เจ
ใช่ไหม ไม่มีเหตุผลที่ต้องกินเนื้อสัตว์เลยเนาะ
จ้ะ อืม
ก็เขาบอกว่าแข็งแรงอันนี้ก็แข็งแรงแต่คุณป่วยกินแล้วมันป่วยนะแล้วแข็งแรงไงล่ะเรากินแล้วไม่เราไม่กินเนื้อสัตว์แล้วเราไม่ป่วยอะไรมันจริงกว่ากันล่ะ
เออไม่กินเนื้อสัตว์นะ
เห็นไหมข้อมูลมันผิดกันเรามีวิบากมันก็ต้องหยุดอย่างนั้นแต่เราก็ยังดีที่เราเห็นความต่างแล้วว่าตรงนั้นเป็นสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยเป็นพิษ
จ้ะ
แต่ความติดเราที่มีความอยากนะ
จ้ะ
แล้วพออยากเราก็ไม่รู้เราก็อยากจะไปหายโรคทั้งๆที่เราไม่รู้ว่าพฤติกรรมการกินของเราเนี่ยมันไปติดในรสชาติติดในความอร่อยติดในประโยชน์ที่มันไม่เป็นประโยชน์เลย
จ้ะ
อันนั้นคือใจที่เป็นทุกข์ใจที่กลัวกังวลเราก็อยากจะหายจากโรคนี้แต่เราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการกินแล้วหายได้ไหม สิบกว่าปีไม่หาย
ไม่ได้
ใช่ไหม
จ้ะ
เห็นไหมครับ
ได้
พออามาถึงตรงนี้ปุ๊บเปลี่ยนพฤติกรรม
กินยามา
นะแล้วตอนนี้ห้าวันกินยาอยู่หรือเปล่าครับ กินอยู่ไหมยา
อะไรนะ
ห้าวันนี้กินยาอยู่
ยาเหรอไม่ได้หยิบไม่กินยา
เหรอ
จ้ะ
แล้วยังดีท็อกกับเขาเป็นด้วยไหม
ยาไม่ได้กินแล้วค่ะ
เหรอดีท็อกกับป้าเป็นไหมครับดีท็อกกับป้าเป็นเป็นป้า
จ้ะ อ๋อ ครับ
แล้วสบายขึ้นไหมอย่าบอกใครนะสบายขึ้นไหม <laughs> อ้าวก็เป็นแล้วนี่ก็ไม่ต้องสอนแล้วสิ
จ้ะ ไปค่ะ
ทำใจในใจก็เป็นรู้ความจริงแล้วหมดความกลัวกังวลแล้วก็
จ้ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นแล้ว อาหารเราก็รู้หลักแล้วต่อไปนี้เราจะไม่กินอย่างนั้นละกินอย่างหลัก
จ้ะ จ้ะ
แสดงว่าข้าว
อ่า
ข้าวกับเกลือเนี่ยมันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ
เป็นประโยชน์
ข้าว ใครมา
แต่แต่บางทีข้าวข้าวที่ในค่ายที่มันอร่อยก็กินเยอะนะ
เออแสดงว่าถูกการถูกการ
<laughs>
อย่าไปบอกใครนะข้าวอร่อยนะ
ข้าวที่ในค่ายอร่อยกินกินเยอะ
มัน
กับข้าวด้วย
มันสบายใจ เพราะคุณอาสบายใจไม่กังวล
จ้ะ
ก็ลองเอาข้าวอร่อยอร่อยไปกินที่บ้านดูดิมันอาจจะไม่อร่อยได้
จ้ะ
ทำงานแล้วที่ใจเรารู้ประโยชน์มาแล้วเรารู้ว่าไม่ติดความอยาก
จ้ะ
แล้วเรารู้ว่ามั่นใจด้วยว่ากินอย่างนี้แหละ
จ้ะ
ที่เป็นตามสูตรของพระพุทธเจ้าไว้เลยเนี่ยเขาเรียกว่าสูตรหนึ่งอาจารย์เคยบอกว่าการกินสูตรหนึ่งนะเขาบอกว่าอย่าไปติดเดี๋ยวกลัวว่าจะมีความชอบความชังติดเข้าไปเลยอาจารย์บอกติดเข้าไปสูตรหนึ่งกินเข้าไป
จ้ะ อ๋อติดไป
เพราะอะไร
จ้ะจ้ะ
เวลามันไม่มีเราค่อยไม่ติดเราค่อยไม่อยาก
อ่า
อยากติดไปเลยกินไปเลยกินไปดีๆพอมันไม่มีสูตรหนึ่งเราก็เออวันนี้ไม่อยากติดแล้วไปติดแต่สูตรสองแล้วกัน
จ้ะ
ใช่ไหมเราใจไม่กลัวไม่กังวลอ่ะไม่ใช่ว่าติดที่เราต้องกินอย่างนี้แล้วจะสุขใจ
จ้ะเออ จ้ะ
กินยังไงก็ได้ถ้าไม่มีเราก็จะสุขใจ
เออ
พอเข้าใจไหมครับ
จ้ะ
ถ้าเราทำใจในใจได้ได้แบบเนี้ย คุณอาก็ไร้ทุกข์แล้วอาหารปรับนิดนึงก็จะเป็นประโยชน์ดีท็อกไปอีกก็สบายแล้วรอวันหาย
อืม เนาะ จ้ะ
ทำไปเรื่อยๆ
แล้ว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 ถ่านนี่กินได้ทุกวันไหม
อะไรนะครับ
ถ้าที่เราแบบแน่นๆอยู่นี้เรากินถ่านได้ทุกวันไหม
ทานแล้วสบายไหมล่ะ
น้ำถ่าน
สบายไหมล่ะ
เออมันก็ดีบางทีมันก็เย็นดี
เออสบายดีก็แสดงว่าสบายก็ดีแล้วได้กินไปแล้วไม่สบายกินทุกวันแล้วไม่สบายกินทำไมล่ะเรากินแบบมีปัญญานะป้าอา
อ่า อ๋อมัน จ้ะถ้าถ้ากินไม่ไม่สบายไม่ต้องกิน
ใช่กินแล้วสังเกตตัวเอง
ถ้ากินสบายแล้วก็กิน
ไม่ตายตัวบางวันมีกุศลกินแล้วสบายก็กินต่อ
จ้ะ
บางวันอกุศลมันเกิดกินแล้วไม่สบายก็วางไว้
อ่า
ไอ้ต้องไม่กลัวต้องกล้าปรับ
จ้ะ
นะครับ
อ่าจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวผมเห็นโอ้โหนี่นี่ผมเห็นนางพยาบาลกับหมอมาแล้วของจริงเลยลองฟังลองฟังท่านดูนะครับ
จ้ะ อ่า เออ จ้ะ จ้ะ
นะครับอ่าผมประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ
จ้ะ จ้ะ
เจอ
ครับขอ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ป้อมมากนะครับ
กับพี่
<laughs>
อ่านั้นเดี๋ยว คุณป้าพัดกนกนะครับเดี๋ยวมาเจอ ป้าหมอเรานะครับป้าหมอกันดาของเราครับเชิญป้าหมอครับ
จ้า
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ
เจริญ
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ เจริญธรรมคุณทัพกนกเป็นเจ้าของคำถาม จริงๆแล้วนะคะ อยากให้มุมมองในฐานะที่เป็นหมอนะคะจากจบแพทยศาสตร์บัณฑิต แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีวินิจฉัย เพราะฉะนั้นประเภทกรดไหลย้อนนี่เราจะต้องเป็นผู้ตรวจพิสูจน์ค่ะ อยากให้มุมมองนะคะ
อ่า
จริงแล้วในรายละเอียดวิธีการปฏิบัติตัวเนี่ยค่ะ คุณป้อมได้แนะนำไปมากมายแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะเพียงพอ มุมมองของกรดไหลย้อนเนี่ยนะคะ
จ้ะ
จริงๆแล้วเป็นภาวะที่ร่างเป็นกลไกของร่างกายของเขาอะค่ะ ที่เขาบอกเราว่าระบบย่อยอาหารเราตอนนี้ ไม่สมดุลแล้วล่ะ
อ๋อจ้ะ
เป็นเพราะว่าเรากินไม่ถูก อาหารนั้นมันยังไม่ยอมย่อย
อืม
เขาไม่ไปไหน เขามีอันตรายอะไรไหม เขามีอันตรายในแง่ที่ว่าถ้าเราไปกินมื้อเย็น แล้วเราจะรู้สึกว่าไม่สบาย เพราะเราจะนอนแล้วมันนอนไม่ได้ มันไหลย้อนใช่ไหมคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของการ แอส แอสไพเรตนี่ภาษาสำลัก จะมีการสำลักทำให้ไอ้ไอ้
อ๋อ
กรดหรืออะไรเนี่ยค่ะเข้าไปในระบบทางเดินหายใจแล้วเป็นปอดบวมได้อันที่หนึ่งนะคะที่เขาจะเป็นอันตรายอันที่สองก็คือกรดที่ไหลย้อนเนี่ยมันจะไปทำให้เยื่อบุหลอดอาหารด้านปลายอะค่ะมีการอักเสบเป็นแผลก็จะเจ็บได้จะมีเลือดไหลออกได้แล้วก็จะเป็นพังผืดแล้วก็ทำให้มันตีบแคบเขามีปัญหาอยู่แค่นั้นเองแต่จริงๆเป็นกลไกที่ร่างกายเขาสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องเรานั่นแหละค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อจ้ะจ้ะ
เขาบอกเราเออว่าที่ที่เรากินอย่างถ้าเป็นอาหารเนื้อสัตว์เนี่ยโอ้โหกว่าเขาจะย่อยเสร็จนะคะถ้าเราสมมติว่าเราเรากินตอนหกโมงหรือทุ่มหนึ่งแล้วเราไปนอนสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยมันยังย่อยไม่หมดค่ะพอย่อยไม่หมดเนี่ยเขายังทำงานอยู่เขาก็ต้องต้องมีกรดค่ะ
เออจ้ะ จ้ะ
<laughs> ก็ต้องมีกรดนะคะคราวนี้ถ้าเผื่อเป็นอาหาร
อืม จ้ะ
พืชจืดสบายเขาก็จะย่อยง่ายกว่าเขาใช้เวลาอาจจะไม่เกินสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะย่อยแล้วเพราะเมื่อไม่มีอาหารค้างไม่มีการกระตุ้นเขาก็จะไม่ออกค่ะร่างกายเขารู้นะคะว่าไม่ใช่เวลาทำงานเขาเป็นกำลังใจนะคะมันไม่ใช่เป็นเรื่องน่ากลัวมันน่ากลัวเพราะว่าเราอ่ะไม่รู้จักเขาแล้วก็ไม่เข้าใจสัญญาณของร่างกายเราที่เขาเตือนเราค่ะ
จ้ะ จ้ะ
สาธุค่ะ
สาธุครับป้าหมอ
สาธุค่ะ
ตอนนี้ผมก็เป็นโรคกรดไหลย้อนนะครับผมก็ฟังป้าหมอแล้วโหมันเป็น
จ้ะ
กลไกของร่างกายจริงๆนะครับ
ใช่
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวเขาค่ะเราแค่รับรู้ว่าอ๋อตอนนี้เราทำไม่ถูกแก้เท่านั้นเองค่ะ
อืม
ครับครับเพื่อจะทำให้อยู่ได้นะครับ
เออ สงสัยเกี่ยวกับกินเก่งด้วยมั้ง
ได้ครับขอขอบคุณป้าหมอนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเหมือนที่พี่ป้อมบอกว่าต่อไปเจอคุณหมอแล้วก็มาเจอนางพยาบาลนะครับแต่ตอนนี้เป็น ด็อกเตอร์นิดหน่อยนะครับครับเชิญครับพี่นิดหน่อยครับ
จ้า
ค่ะกับคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจและทุกพี่น้องทุกท่านค่ะ
สาธุครับ
สวัสดีค่ะคุณอา เดี๋ยวจะ พอพูดถึงเรื่องของโรคกรดไหลย้อนก็เลยนึกถึงว่าโอ้ปัญหานี้น่ะมีกันเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมพจน์ก็บอกว่าพจน์ก็เคยเป็นใช่ไหมคะ
จ้ะ
ใช่ครับ
ยัง อ่าแล้วก็มีแบบมีคนมาปรึกษาเยอะเลยค่ะ เพื่อนพยาบาลเนี่ยก็มีเยอะนะคะที่มาปรึกษาเรื่องของโรคกรดไหลย้อน เคยแนะนำท่านบอกว่า คือพยาบาลนี่เบิกยาโรงพยาบาลง่ายมากเลยนะคะ ยาโรคกระเพาะอาหารกระเพาะเป็นแผลอะไรแบบนี้มียาอยู่หลายยี่ห้อเลยค่ะ ท่านก็บอกว่ามันก็ไม่ไม่ดีขึ้นนะ มันก็กินกินเป็นเป็นหายหายอย่างนี้แหละ แนะนำเรื่องตอนนั้นแนะนำเรื่องการใช้น้ำจากต้นกล้วยนะคะท่านไปลองทำท่านก็บอกว่ามันดีขึ้นนะคะ มันดีขึ้น แต่นั่นก็คือโรคจากพฤติกรรมของเรา ทีนี้น่ะเรื่องของน้ำต้นกล้วยเขาก็เหมือนเป็นยาไปทาแผลนี่แหละ ก็เลย อยากจะอธิบายในมุมที่พี่หมอกันดาพูดเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ แต่จะให้เห็นภาพประกอบด้วยนะคะ เรามีภาพนี้อยู่ที่
จ้ะ
ในเวลาเราแนะนำเรื่องของเรื่องของการสวนล้างลำไส้ใหญ่เราจะพูดถึงระบบทางเดินอาหารให้พี่น้องได้ฟังนะคะ นี่ค่ะระบบทางเดินอาหารของเรา เดี๋ยวเรามามองดูว่ากรดไหลย้อนนี่มันอยู่ตรงไหนนะคะอ่านี่คือ นี่คือปากของเรานะคะนี่ตามภาพนี้นี่จะเป็นส่วนศีรษะนะคะแล้วก็มีปาก เคี้ยวอาหารลงมาอาหารลงมานี่มันจะมีทางไปก็คือหลอดอาหารแต่ถ้าไปผิดทางนี่ไปทางระบบทางเดินหายใจก็แย่นะคะ ดังนั้นนะเขาก็จะมี ที่เขาผ่านไปหลอดอาหารนี่ค่ะ หลอดอาหารนี่มันจะเป็นเป็นทางผ่านของอาหารมากระเพาะอาหารของเราเฉยๆนะคะ ดังนั้นอ่ะโครงสร้างเขาเขาผนังเขาก็จะไม่หนามาก มันก็จะเป็นทางผ่านเฉยๆนะคะทางผ่านของอาหารเฉยๆแต่ว่าพอมาที่กระเพาะอาหารแล้วเนี่ยกระเพาะอาหารเขาจะมีความหนามากเลยเพราะว่าเขาเขาเตรียมที่จะ ที่จะรองรับกรด กรดกรดนี้หลั่งมาเพื่ออะไรกรดหลั่งมาเพื่อย่อยโปรตีน พวกเนื้อสัตว์ต่างๆนี่เขาก็จะมาย่อยกันที่ตรงกระเพาะอาหารนี่แหละค่ะทีนี้น่ะเคยเห็นกระเพาะกระเพาะสัตว์กระเพาะหมูอย่างนี้เคยเห็นไหมคะ
จ้ะ
เห็นไหมว่ามันหนามากเลย
จ้ะ
มันจะมีผนังที่หนาเพราะว่าเขาเตรียมตัวสำหรับรองรับกรดที่จะมามาย่อยอาหารบริเวณนี้จากนั้นเขาก็จะส่งต่ออาหารไปที่ลำไส้เล็กแล้วก็ออกไปที่ลำไส้ใหญ่ของเราใช่ไหมคะ ลำไส้ใหญ่ของเรานี่ออกไปปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารนี่แหละ เพราะว่ากระเพาะอาหารเนี่ยเขาเขาจะบดเคี้ยวอาหารเหมือนฟันไม่ได้นะคะ
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะมีการบีบตัวคลุกเคล้าอาหารกับกรดกรดที่มันหลั่งออกมาเวลาเราเอาอาหารอาหารผ่านมานี่จะมีกรดกรดที่มีค่าความเป็นกรด
จ้ะ
พี เอช สูงนะคะเพราะ พี เอช ต่ำนะคะมีความเป็นกรดสูงนะคะ แล้วทีนี้พอเขาคลุกเคล้ากันเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้าอย่างเช่นเราบอกว่าเรา เรา รับประทานอาหารสมมติว่ามันเยอะไปอย่างเงี้ยมันเยอะไปการคลุกเคล้ามันจะมันจะไม่ไม่ดีเท่าไหร่การคลุกเคล้ามันไม่ดีเท่าไหร่ทีนี้มันมีโอกาสที่มันจะล้นจากกระเพาะอาหารมาที่หลอดอาหารนะคะ ที่หลอดอาหารแต่แต่ว่ามันมามันล้นมานี่มันมีกรดด้วย
จ้ะ
ดังนั้นกรดนี่มันจะมาทำให้ กับหลอดอาหารนี่มันเป็นแผลได้เพราะว่ากรดมันมีมันมันมีฤทธิ์ที่จะกัดได้ใช่ไหมคะ มีฤทธิ์แรงอ่ะ
จ้ะ
ที่จะย่อยอาหารเขาก็ย่อยได้เนี่ยทีนี้เขาก็เขาก็เลยมาที่ตรงหลอดอาหารมันก็เลยทำให้เป็นแผลได้ทำให้เกิดความร้อนได้มันมีการไหม้เกิดขึ้นได้จากกรดนะคะ แต่ทีนี้ก็จะมีภาษาหนึ่งที่ใช้เป็นภาษาเรียกกรดไหลย้อนเป็นภาษาอังกฤษว่า
จ้ะ
heartburn คำว่า heart ก็หัวใจ อาการมันเหมือนหัวใจ burn ก็คือไหม้มันเหมือนหัวใจไหม้เลยมันอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมคะ ที่เรารู้สึกเนี่ยอยู่บริเวณอกเรานี่แหละมันกรดไหลย้อน
จ้ะ จ้ะ
นี่คืออ่าหลักการที่มันทำให้ทำให้หลอดอาหารเรามีแผลเนี่ยทีนี้ถ้าเรา มีแผลแล้วมันก็จะต้องรักษาด้วย ด้วยสิ่งที่รักษาแผลได้ดีมันเป็นของฝาดฝาดนะคะ เท่าที่เวลาเราอยู่ในค่ายเราจะบอกว่าแนะนำให้ให้กินน้ำจากต้นกล้วยอย่างเงี้ยก็มี ให้ใช้กล้วยกล้วยที่เป็นลูกอะค่ะกล้วยที่เป็นลูกกล้วยดิบเอามาลูกนึงแล้วก็มาแบ่งเป็นสามส่วนอย่างเงี้ยสามส่วนแล้วก็เอามาเหมือนเหมือนสามส่วนเนี่ยเท่ากับว่ามียาสามเม็ด แล้วก็ให้มาเคี้ยวในช่วงท้องว่างก่อนรับประทานอาหารนะเคี้ยวครั้งละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยก็เคยแนะนำนะคะเคยแนะนำไปมีคนเอาไปใช้ท่านก็บอกว่า
อืม
ได้ผลอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรา เอ่อ มีความเครียดความกังวลอย่างเงี้ยค่ะกรดมันก็จะไหลมาเยอะด้วย กรดจะมาเยอะด้วยแล้วคนที่ เครียดกังวลก็จะกินเยอะด้วยค่ะ กินเยอะก็จะทำให้พออาหารเขา
อ่า
ล้นลงมา หรือว่าบางทีเรื่องของความใจร้อนอย่างเงี้ยมันจะทำให้มีการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อต่างๆใช่ไหมคะ
จ้ะ
เวลาเรามีความร้อนมีภาวะร้อนอยู่ในร่างกายหรือว่ามีใจร้อนอย่างนี้แหละมันก็จะมีความเกร็งตัวตรงนั้นน่ะถ้าหลอดอาหารกระเพาะอาหารเขามีการเกร็งตัวมันก็จะทำให้ท้นไอ้กรดมันท้นไปโดนหลอดอาหารเราได้อีกด้วยนี่หลักการดังนั้นน่ะหนึ่งก็คือ เรารับประทานอาหารพอประมาณด้วยนะถ้าเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะแล้วก็สองก็คือไม่กังวล ไม่กังวลแล้วก็ทำให้มันสมดุลเพราะว่าถ้าร่างกายมีภาวะร้อนเกินเนี่ยเขาก็จะมีการเกร็งตัวเพื่อจะดันความร้อนออกในทุกอวัยวะของเราใช่ไหมคะ
จ้ะ
ดังนั้นเรื่องของกรดไหลย้อนจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลย การปรับสมดุลด้วยเทคนิคเก้าข้อยาเก้าเม็ดนี่แหละช่วยได้อย่างดีเลยค่ะหลายท่านนะท่านไม่ได้มารักษากรดไหลย้อนนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นปกติเลย
จ้ะ
ปกติที่มีอาการกรดไหลย้อนแต่ท่านมีโรคที่มากกว่านั้นพอท่านมารักษาโดยการปรับสมดุลยาเก้าเม็ดโรคนี้ก็หายไปด้วยเหมือนกัน ค่ะที่เราเป็นมาเรื้อรังเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมเราเฉยๆบางทีมันก็อาจจะมียังมีแผลอยู่อย่างนี้ก็ใช้เวลาหน่อย
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ยากแล้วแหละอยู่ใน วิถีของการปรับสมดุลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ ก็ มาแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจว่าโรคนี้รักษาได้ง่ายๆด้วยการทำยาเก้าเม็ดนี่แหละเทคนิคเก้าข้อปรับสมดุลร่างกายถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนช่วงมีอาการเราก็ใช้ใช้ยาจากอาหารเป็นยาพวกรสฝาดต่างๆถ้าไม่มีหยวกกล้วยหยวกกล้วยเอามาคั้นกับน้ำสมุนไพรที่เย็นก็ได้ค่ะ
จ้ะ
คือเอามาปั่นรวมกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นหยวกกล้วยหรือถ้าไม่มีหยวกกล้วยมีปลีกล้วยอย่างเงี้ยปลีกล้วยก็เอามาต้มก็ดื่มน้ำตรงนั้นก็ได้หรือถ้าไม่มีก็ใช้กล้วยดิบอย่างที่ว่าถ้าถ้าจะเป็นการใช้เป็นยาในช่วงที่เราอยากรักษานะคะ
จ้ะ
แต่ว่าถ้าช่วงอื่นๆก็คือใช้วิถีชีวิตการปรับสมดุลอาหาร
จ้ะจ้ะ
พืชจิตสบายนี่แหละค่ะ ค่ะก็ขอแนะนำประมาณนี้ค่ะ
ครับ
จ้า ค่ะ
ขอบคุณดรนิดหน่อยมากนะครับโมทนาบุญด้วยครับ
เดินทำค่ะ
ครับคุณอาฟังเป็นไงครับพืชจืดสบายนะครับ
ดีจังเลยละค่ะ
นะ
จ้ะสบายใจขึ้นแล้วค่ะ
ครับกินเสร็จแล้วกินนะฮะ
จ้ะครับแต่ แต่ทุกวันนี้กินเยอะอยู่แล้วค่ะ
ครับคุณอา ครับต้องกินให้น้อยลงครับเพราะว่ามื้อเย็นเหมือนที่ป้าหมอบอกครับว่า มื้อเย็นเป็นมื้อที่อันตรายที่สุดนะครับมื้อเย็นถ้าเกิดเรากินน้อยกินอ่อนๆแล้วก็เพราะว่าระบบในร่างกายเราจะย่อยหมดก็ประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับถ้าเกิดเรากินต่อเนื่องร่างกายก็ไม่ได้พักผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เป็นโรคคนรวยเหมือนคุณอาเนี่ยครับ
จ้ะ
งั้นขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งให้คิดภาพเครื่องปั่นเนาะเครื่องปั่นนะคะถ้าเราใส่เราใส่อะไรทุกอย่างไปแน่นแน่นโถเลยเนี่ยถ้าเรากดปั่นแล้วมันจะปั่นได้ไม่ดีเลยนะคะ มันก็เหมือนกับการย่อยมันก็จะย่อยได้ไม่ดีอาหารมันจะไม่ไม่ย่อยดีแต่ว่าถ้ามันอยู่ประมาณ
อ๋อ อ่า
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเวลาเราปั่นเครื่องปั่นเราก็จะทำงานได้ดี
อืม
คล้ายๆกันค่ะเพราะว่าเวลาเขาจะคลุกเคล้าใช่ไหมกับเพาะอาหารนะคะจะคลุกเคล้าอาหารแต่มันอาหารเบียดกันแน่นเลยมันไม่รู้จะคลุกไปไหน
จ้ะ
เนาะมันก็เลย เกรงบีบมาเลยแล้วก็มันก็ท้นมาที่หลอดอาหารนะคะช่วยร่างกายหน่อยเท่านั้นเองรู้จักเขาเพิ่มขึ้นค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ เออ
ครับครับ ขอบคุณมากครับเป็นนิดหน่อย
ขอบคุณมากนะคะ
นะครับนั้นก็ขอโมทนาคุณอาด้วยนะที่อยู่สวนเจ้าเดี๋ยวไปเจอกันนะครับคุณอาได้
จ้า